สรรพสิ่งในโลกนี้มีขึ้นก็มีดับ มีจนก็มีรวย ความยากจนเป็นเพียงเงาของชีวิต หากเรามีศรัทธา มีเพียร และหมั่นสวดมนต์ภาวนา ใจย่อมเกิดพลัง บุญย่อมนำพาให้โชคลาภและความเจริญเข้ามา วันนี้เรามาสวดคาถาแก้จน เพื่อเป็นความสิริมงคลกันเถิด นะโม พุทธายะ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ประสิทธิพร เมตตา กรุณา โชคลาภบังเกิด เงินทองไหลมา สุขาไหลเข้า ทุกโศกเศร้าหายไป มั่งมีสีสุข พลังบุญหนุนเนื่อง แก้จนทั้งกายใจ เมื่อสวดแล้วจงตั้งใจทำความดี ขยัน ซื่อสัตย์ และเพียรพยายาม บุญกุศลที่สั่งสม จะเปิดประตูโชคลาภให้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย คาถานี้มิใช่เพียงแก้จนทางโลก แต่ยังแก้จนทางใจ ให้เรามีสติ มีธรรมะ และไม่ขาดความสุขที่แท้จริง สรรพสิ่งในโลกนี้มีขึ้นก็มีดับ มีจนก็มีรวย ความยากจนเป็นเพียงเงาของชีวิต หากเรามีศรัทธา มีเพียร และหมั่นสวดมนต์ภาวนา ใจย่อมเกิดพลัง บุญย่อมนำพาให้โชคลาภและความเจริญเข้ามา วันนี้เรามาสวดคาถาแก้จน เพื่อเป็นความสิริมงคลกันเถิด นะโม พุทธายะ พุทธ ธรรมะ สังฆะ ประสิทธิพร เมตตา กรุณา โชคลาภบังเกิด เงินทองไหลมา สุขาไหลเข้า ทุกโศกเศร้าหายไป มั่งมีสีสุข พลังบุญหนุนเนื่อง แก้จนทั้งกายใจ เมื่อสวดแล้วจงตั้งใจทำความดี ขยัน ซื่อสัตย์ และเพียรพยายาม บุญกุศลที่สั่งสม จะเปิดประตูโชคลาภให้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย คาถานี้มิใช่เพียงแก้จนทางโลก แต่ยังแก้จนทางใจ ให้เรามีสติ มีธรรมะ และไม่ขาดความสุขที่แท้จริง